กิวดี
ออโต้
แต่
วันนี้เรามาเล่นอาราจี้ทิปกัน เย
โอ้เย่
้ อังอ่ะ
เออปิดยัง ยังไม่ได้ปิด
จอด
เอา
ออโต้ปิด
ไอออโต้บอกให้ปิด เอา เอา <laughs> อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจอดรถก่อนมันหามุมยาก เอ้ย
เร็ว
ออโต้ตกรถ
นี่ไงผิดละเอาจะหามุมหามุมยาก
เอาปิดไว้สนิท
ปิดไม่สนิท
ผิดแล้ว ผิดแล้วผิดแล้ว
ถ้าเจอบอสช่วยสู้นะ
เออ
เฮ้ย
ขับรถไปไหนก่อน เขาให้ตับ
ไอ้สกิลดี
เดี๋ยวรถติดปะเนี่ย
ไม่ติดหรอก
มันติดต้นไม้
เอ็งขับไปไหนจะขับเข้าป่าทำไม
ต้นไม้กัดกัด
โอเคใช้สูตรเดิมเออโต้ใช้สูตรเดิมเหมือนตอนนั้น
การไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา
แล้วใครบอกให้เอ็งขับเข้ามาในป่าวะ
อ๋อไอแตมบอก
ไม่ได้บอก ยังไม่ได้พูดเลย
มันติดประตู
ถ้าไม่เชื่อไปดูในคลิปเลย
คิดยังก่อน
ทำไมรถมันเอียงวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไปทุกคนดันดัน
ไม่เชื่อดูในคลิปดิยังไม่ได้พูดเลยสักคำ
นี่ไงไอแตมก็พูดแล้วหนึ่งคำ
ไม่เลยยังไม่ได้พูดเลยแค่บอกว่าไอเนี่ย
ขี่ยัง ฮะ ขี่ยัง
ต้องถอดล้อ ต้องถอดล้อดันดันอ่ะ
เออถอดล้อดันดัน
เออได้แล้วได้แล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้ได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 ้
ยังไม่ขี่เลย
เออเอาเอาแล้วล้อฝั่งนั้นเป็นไรวะ
ได้
เออปล่อยมันเถอะช่างมันช่างมันไปไปไปเอาแล้วเอามองไม่เห็นมันติด
ไปถอยถอยถอยเออ
ปิดตู้
กลับรถก่อนกลับรถก่อนเดี๋ยวชนต้นไม้
ไอออโต้อะปิดไม่ใช่ดิออโต้กับไอแตมมาปิด
มา
ติดก่อน เฮ้ยจะขับเข้าไปทำไมอีก
ก็ดูมันถอยไม่ได้
ให้ให้ฉันให้ฉันถอยไหม
อ๋อโอ้ย
คำเอา
ถอยนี่คือการถอยแท้จริงนะครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
เอา ถอย
เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราจะขับเข้าไปทำไม
เออแล้วขับเข้าไปเออ
มันเลี้ยวเองอัตโนมัติหรือเปล่า
ไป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 
คลิปเนี้ยสนุกแน่
เฮ้ยอะไรข้างหน้า
อุปกรณ์ตัวที่หนึ่ง
อันนี้ใช่สปอยบอสสุดแรกเหรอ
ใช่
อืมออโต้ให้
เฮ้ยเราจะเอา เฮ้ย ถอยกลับไปเราจะไปสู้กับบอสเราจะเอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดสิมันจะมีบล็อกล่องหน
ทางไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยทางนี้ เดี๋ยวเราขอกลับรถก่อนลุกเลยลุกเลยลุกออกจากรถเลยจะกลับรถจะ
เฮ้ย
ไอโยไอแต้ม
ไร
ทำรถคว่ำอ่ะแล้วประตูไม่ปิดด้วยนะ
ก็เองรถมันไหลไปเลยอะตอนที่เราลงรถมันก็ไหลไปเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเตรียมอาวุธบอสมันจะเสกอาวุธให้
เออ
อ๋อ
มันมันจะให้อาวุธเป็นปืน เอเค
เอาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บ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 
มันทางไหน
ทำไงต่อ
ภารกิจ
อ๋อคุยกับผู้ชายคนนี้
ให้คุยกับผู้ชายคนนี้
เป็นไรเหรอหรือเป็นไรเหรอหรือ สวัสดีผม
เฮ้ย
ดูสปอตยูแคนเฮล ตอนออโต้รวยมาก
เฮ้ยมันอ่านออกวะ ทำไมมันอ่านออกวะ
ออโต้รวยมากใช่ไหมให้ให้เราหนีหนี คือ um I you do and well you
อ่านช้าอ่านออกแต่อ่านโคตรช้า
ได้รวยมากเลย
เออกลับรถไปกลับรถไปไม่ต้องสนแล้วอ่านทำไมวะ
เออเอาแล้วแล้วไหนบอสอ่ะ
ไม่มีหรอก
มัน
มันยังไม่ถึงเลยอันนี้มันคุยกับผู้ชายเฉย
มัน เดี๋ยว มันคุยกับผู้ชายเฉยๆมันต้องในที่สำคัญด้วย
ๆ
ไม่เป็นไรรถมันเขาทำระบบ
ดีนะรถมันกลับได้ถ้ารถกลับไม่ได้โอ้โห
เขาทำระบบไอ้นี่มารถรถเขาสามารถพลิกกลับได้เองเองก็ขับดีๆดีเนี่ยเนี่ย
ไม่มันเป็นอยู่แล้วใช่ไหมออโต้ถ้ารถสายมามา
เออมันเป็นมันเป็นอยู่แล้วเมื่อคืนมันก็เป็น
เองขับโชเซอ่ะ
ไม่รถมันเป็นอยู่แล้วไอออโต้ก็เคยขับไอออโต้มันก็เคยขับถ้าขับแรงเกินไปมันจะเป็นอย่างนี้
ขับได้ไงวะ ไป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 ข้างหน้าป่ะน่ะบอสอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเออใช่ใช่ใช่
เออไม่ที่หนึ่งเป็นบอส
อันนี้ป่ะ
เออใช่
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงกลับรถก่อนกลับรถก่อน
ออกไป เจอเดี๋ยวบอสบอสแล้วบอสมันเจอยังไงเนี่ยบอส
บ้าน
รอก่อนมันต้องขี่รถเข้าไป
มันต้องขี่รถออกไปมันต้องขับรถออกไปอีกด้านนึง
ไม่ไม่มันต้องขับรถเข้าไปเลยใช่ไหมออโต้
ใช่ เมื่อวานเมื่อวานพวกเราก็ทำเนาะ
อืม
ขับเองก็ขับมันช้าอย่าอย่าชนดิพยายามอย่าชนนะไม่งั้นมันไม่กลับรถ
สกิลดีปลาของพันจะขับได้มันก็ผ่อนบอกเลยนะ
ตาต่อไปนะ
โอ้ตาตาต่อไปเราขอขับได้ป่ะเรายังไม่ได้ขับเนี่ย
เอ้ยจอดตรงนี้แหละเอ้ย
ดึงเบรก
อืมอืม
ลง
ดิดึงเบรกมือ
อืมอืม
ลงเลยลงเลย
ดึงเบรกมือ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งกลับรถก่อนเลย เอา
ออโต้รวยมากให้ตังเราหนึ่งหมื่นเหมือนเดิม
แล้วไหนปืนที่เขาที่อาโต้บอกว่าเขาจะให้มา
รอ
รอรอก่อนเดี๋ยวพวกเราต้อง รออุปสรรคก่อน
ไอไอไอแตมเราจะบอกให้นะว่าเอ้ยมามา ไอแตมเราจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะให้เองอยู่กับออโต้ตลอด <laughs> เพราะว่าเพราะว่าไอออโต้มันเป็นคนนำ
ใช่ ฉันเพราะว่าฉันไปเล่นมาก่อนแล้ว
กดปืน
เออไอออโต้มันเล่นมาก่อนแถมมันดิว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 
จะเป็นคนกด
love ให้ด้วย
ใช่
ออโต้จะ ออโต้ดู
เฮ้ยไอไอแต้ม
กระโดด
<laughs> อย่าอย่าเอ้ยอย่ากระโดดโดนของขวัญห้ามโดนห้ามโดนของขวัญ โอ้ยมันแหลกอะ
เอ้ยอะไรวะเอ้ยมันอันใหญ่อะ
มันแหลกก็ยิ่งหลบสิ
อันใหญ่ เอาเราล่วงแล้วเราไม่แล้วเราขึ้นไปไม่ได้เอ้าเราติดอยู่ข้างล่าง
เอาแล้วไง อ๋อ
เราล่วงแล้วเรา เราหล่นแล้วมันไม่วาร์ปเราขึ้นไปอะเราติดอยู่ข้างล่างอะ
เขาว่าเมื่อกี้แล้วไงเดี๋ยวเราต้องรออีกอีกรอบนึงที่เราต้องมาของขวัญ
ใช่ต้องต้องรออีกรอบนึง ไอแต้มไอแต้มเอ็งรออยู่ข้างล่างอีกสบายเลยนะ
เออสบายเลยนะ สบายเลยไม่ต้องทำอะไรเลย
ไอแต้มเอ็งรอได้ไหม
นี่
นี่
เอาแล้วตอนสู้บอสอะ
เออ
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจัดการให้เอง
โอเคแล้วถ้าสู้บอสเสร็จมันต้องมันจะโดนวาร์ปออกขึ้นไปปะ
น่าจะ
เออ
โอเค ถ้าวาร์ปไปก็ดีจะได้ไปเอาปืน ปืนหรือดาบวะอันนี้ปืนหรือดาบ
ดาบดาบ
โอเค อันต่อไปก็ปืนแล้วบอสอันตัวที่สามก็คืออะไรไม่รู้
ปืน ปืนที่สาม
บอสอันที่สามบอสสามก็คือปืน
เออ
เออ
เฮ้ยไง
เออนี่กลับมาแล้ว
ไอแต้มที่หลังถ้ามันโดนกล่องของขวัญให้เองรีบยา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 
ยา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 
กระโดดเอาไว้ไอแต้ม
ทุกคน ฟังฉันนะคือตาที่สามอ่ะเราจะต้องหลบลูกข่างสองอัน
เออรอดรอดรอด
ก่อน
โอ้ยเอาต้องเลือดลดอ่ะ
เดี๋ยวก็เลื่อนรถเองก็เลื่อนรถอ่ะ
เลย
เออ เอา
เฮ้ย
ระวังระวังอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดน
เออ
อย่าโดนอย่าโดน
มันแรกมันแรกว้าว
เออ อย่าออโต้ทำไมไม่
ไอ้พ่อ
เมื่อกี้อยู่ดีๆหน้าจอฉันมาเป็นไรก็ไม่รู้
เฮ้ยระวังระวังระวัง
วางวาง
อุ้ย โดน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลบยากจังวะเนี้ย
ระวังลูกค้าง
เออ
ปืน
หาย
ปืนปืนใหม่เอาปืนใหม่เอาปืนใหม่
ปืนปืน เฮ้ยใครมันใครมันเตะปืนวะ
ยิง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 ให้โดนตามเป้า
ยิงให้โดนตามเป้าอ่ะ อุ้ยยิงไม่โดนรีรีศูนย์แป๊บรีศูนย์แป๊บ
มันคือกระสุน infinity
เออรู้รู้รู้โอ้ยรีศูนย์ก่อน
เราก็เก็บเราเราก็สามารถเก็บได้แล้วก็ไอ้กระสุนเนี่ย
เออ
เออเก็บใส่กระเป๋าได้แต่เราว่าไม่ต้องเก็บไปดีกว่าเออระเบิด
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันเปลืองที่
เอาเอา อย่าอย่าเก็บไปดีกว่าเพราะอะไรรู้ไหมเราเราก็ต้องเอาปืนเอาปืนเอาดาบพวกนั้นอีกอะไอไอพวกทำ quest ของบอสอะ
เออแต่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเอาของออกโอเคเดี๋ยวเรา
ระวังไอ้แต้มแต้ม
เอ้ยรอด
เอ้ยเป็นแหลกอะ
เอียโต้
แต้มรอดไหม
แต่ว่าเลือด
แต้ม
รอดรอดรอด แต่ว่าเลือดลด
โอ้ยแหลกจังวะ
เออ
แหลกอย่างนี้แหละเขาโหลดผ่าน
เฮ้ยระวังระวังไอ้ไซจูนี่ไซจูนี่
เอ้ย
อุ้ยไซจูนี่ โดนอีกแล้วไอ้ เหี้ย
โอ้ยแหลก
เฮ้ยโอ้ย
แหลก
โดน
ลูกค้า
อะไรอ่ะ
ลูกข่างสองอัน เฮ้ยจะตายแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย